แป๊บๆ ก้อยก็เดินทางมาถึงปีที่ 4 แล้วเนาะทุกคน ปีที่ 4 ของการเป็นแม่นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวแต่งตัวให้ลูกสาวนะคะ น้องไอรินเสร็จแล้ว เหลือแต่น้องไออุ่น เพราะว่ามื้อนี้นะคะ เราจะไปงานวันแม่เนาะ งานวันแม่ที่โรงเรียนของน้องไอริน เพราะว่าที่โรงเรียนเนาะ เพิ่นจัดกิจกรรมงานวันเด็กนะคะ บอกเลยว่าเป็นครั้งแรก เป็นปีแรกเลยนะที่ได้ไปงานวันแม่เนาะ เพราะว่าปีที่แล้วนะน้องไม่ได้จัดนะที่โรงเรียน ก็เลยไม่ได้ไป แต่ว่าปีนี้เพิ่งเป็นปีแรก แล้วน้องไอรินก็คือแบบตื่นเต้น และนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของเด็กๆนะคะ เพราะว่าผู้ปกครองส่วนมากก็แบบไม่ว่างกัน แล้วก็แบบไม่สะดวกมาอะไรเงี้ยทุกคน อาจจะมาไม่เยอะนี่ แล้วน้องๆก็มีการรำเปิดงานให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการแสดงของเด็กๆปฐมวัยนะคะทุกคน ร้องเพลงวันแม่เนาะ เป็นการแบบแสดงร้องเพลงนะคะทุกคนค่ะ แล้วน้องไอรินก็คือแบบนั่งนิ่ง <laughs> นั่งนิ่งดูน้องๆเขานะคะ ร้องเพลงวันแม่ น้องไอรินก็คือแบบร้องตามน้องๆเขาเลย เพราะว่าร้องได้นะ เพราะว่าฟังบ่อย ส่วนน้องไออุ่นก็คือแบบอยู่กับป๊าป๊ารอนะคะทุกคน เพราะว่าเข้ามาอยู่กับแม่แป๊บเดียวก็อยากออกไปแล้ว เพราะว่าเบื่อมันต้องได้นั่งเฉยๆกว่าจะแบบเสร็จงานนะคะ น้องไอรินนี่โอเคอยู่ นั่งนิ่งเลย ห้องของน้องไอรินมาแค่ไม่กี่คนนะทุกคน เพราะว่าผู้ปกครองแต่ละท่านเขาก็ทำงานกัน แล้วก็บางคนก็ไม่สะดวกอะไรงี้ ก็เลยแบบมากันน้อยมากๆเลย ห้องน้องไอรินนะคะ มาแค่ 3-4 คนเองค่ะทุกคนค่ะ และแล้วก็จะถึงเวลาไหว้แม่แล้ว น้องไอรินก็มีพวงมาลัยเล็กๆมาด้วยนะคะทุกคนค่ะ ก็แวะซื้อก่อนเข้ามาเนาะ น้องไอรินก็ไหว้แม่นะคะ ก้อยก็อวยพรให้น้องแบบเป็นคนฮู้ เป็นคนดี เป็นคนเก่งของแม่ พูดจาเชื่อฟังพ่อแม่ ปลอดภัยทุกการเจริญเติบโตนะคะ นี่น้องก็ดีใจมากๆเลย หลังจากเสร็จงานแล้วก็พาเด็กๆมาเล่นอยู่ที่โลตัสค่ะทุกคนค่ะ โลตัสก็จะมีเครื่องเล่นแล้วก็มีของกิน พวกอาหารตามสั่ง ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะคะ น้ำปงน้ำปั่น ก็พาเด็กๆมาเล่นที่นี่แป๊บๆนะคะ แล้วก็กลับไปทำงานต่อเนาะ เพราะว่าพ่อของน้องไอรินไม่ว่าง เดี๋ยวก็จะได้ไปทำงานต่อเนาะทุกคน น้องไอรินกับไออุ่นก็คือแบบเล่นเกมสนุกสนานกันเลยค่ะ อันนี้ก็บ่แพงนะคะทุกคน ครั้งละ 10 บาท ก็เล่นได้นานอยู่เป็นนาทีนะคะ น้องไอรินกับไออุ่นเป็นนักดับเพลิง <laughs> เล่นเกมเป็นนักดับเพลิง สนุกสนานกันเลยแหละค่ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะที่เข้ามาชม